ค่ะ ครั้งแรกนะคะในการมาหาเห็ด เห็ดโคนนะคะ ภาษากลางในป่านะคะ ก็นึกไม่ออกว่าเขาจะอยู่กันยังไงเนาะเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ เขาก็จะอยู่ในป่าอย่างนี้นะคะ ตามกอ ไม้เขาเรียกอันนี้กออะไรเนาะ กอไม้เพกค่ะ เขาก็จะอยู่เป็นเห็นไหมคะ มันมืด เดี๋ยวปรับแสงก่อน เขาก็จะอยู่กันเป็นจุ้ม เป็นจุ้มอย่างนี้นะคะ กรุณาฟังน้ำเสียงของดิฉันนะคะ น้ำเสียงบ่งบอกถึงว่า มีความสุข เราก็จะเอามีดนะคะ หั่น เขาเรียกว่าจิ้มลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยดึงเห็ดขึ้นมา เพื่อที่ว่าดินจะได้ไม่ติดเยอะนะคะ ซึ่งถ้าไม่ติดอีกมือถ่ายวิดีโอเนี่ย มันก็จะไม่มีดินนะคะ เพราะดินเยอะเนี่ยมันก็จะล้างลำบาก นี่นะคะ เขาก็จะซุกอยู่ตาม ใบไม้นะคะ ใบไม้ทับถม ค่ะ ที่ได้ยินก็คือจะเป็นเสียงเรียกกันกู่หากันนะคะ ของคนที่มาด้วยกันนะคะ เรามาทั้งทั้งหมดห้าท่านนะคะ ส่วนเราก็ผู้เอาเห็ดอยู่เราก็จะไม่ไม่กู่ใดๆนะคะเราย่านเขามาเห็นนำนะคะ เราขี้ถี่นะคะ การขี้ถี่หาเห็ดนั้นไม่ใช่เรื่องดี นี่นะคะ เขาก็จะซุกอยู่ อ้าว สว่างก็สว่างเกิน เดี๋ยวปรับก่อน ปรับยังไงล่ะ มืดก็มืดเกิน <laughs> ขออภัยมือใหม่ เขาก็จะซุกอยู่อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศในการหาเห็ด นั่นถุงหมาน เออ ในป่า ป่านี้คือภูจะก้อนะคะ ป่าภูจะก้อ หรือว่าฟูจิบ้านเรานั่นเอง เราก็จะมาหาตีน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  เขาจะเป็นป่าเต็งรังนะคะ ก็ป่านี้ก็คือเป็นอาหารของชุมชนเนี่ย ให้ทุกฤดูกาล มีทั้งเห็ด มีทั้งหน่อไม้ ผักหวาน กระเจียวนะคะ ค่ะ ก็มัวแต่ฝอยก็เพื่อนเขาทิ้งไปไหนแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ